สวัสดีค่ะคุณเอ
สวัสดีค่ะ
มีอะไรเล่ามา
คือพอดีมันเป็นปัญหาที่บ้านนะคะ
อืม
ปกติแล้ว พ่อเขาจะชอบไปสวดมนต์เนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
อืม
แต่มีอยู่วันนั้นเขาไม่ได้ไป
อืม
ทีนี้หนูนั่งกับแม่อยู่สองคนเนี่ยกำลังคุยกันประมาณ3 ทุ่ม
ค่ะ
ก็มีข้อความหนึ่งขึ้นมาพร้อมกันเลยตึ้งๆเนี่ย
อืม
เป็นแบบแชทถูกใจมาหาอย่างเหมือนทักเนี่ยค่ะ
อืม
ค่ะ
เราก็ผิดปกติมองหน้ากันแล้ววิใครก็เข้าไปดูโปรไฟล์ ก็แบบ เหมือนเพิ่งตั้งนะคะแล้วมีคนกดถูกใจน้อยอะไรเงี้ย
อืม
ทีนี้แต่ทีเนี้ยเราก็เอะใจว่า พ่อเกี่ยวกับพ่อหรือเปล่าเราก็ไปเห็นชื่อพ่อกดถูกใจเขาแบบประมาณ3 คนแต่มีหนึ่งในนั้นคือพ่อ
ค่ะ
ทีเนี้ย
อ่า
แม่ก็ผิดปกติแม่ก็เลยเดินเข้าไปในห้องเลยก็เปิดประตูก็บอกว่าทำอะไรเงี้ยแต่เขาก็
อืม
<laughs> พ่อก็สะดุ้งอย่างเงี้ยพี่พอพ่อสะดุ้งเสร็จก็แบบ
เออ
แม่บอกเนี่ยรู้จักไหมคนเนี้ย
เออ
แล้วพ่อก็บอกว่าเออไม่รู้จักเลยเขามาขอเป็นเพื่อนอะไรเงี้ยแต่
อ่า
ค่ะ
ก็รับไปเฉยๆไม่แต่ไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวเขาก็รีบพูดแบบเนี้ย
ค่ะ
อ่า
แม่ก็เอะใจแหละแบบผิดปกติแบบปฏิกิริยาความที่แบบตอนเอาขาขึ้น
ความสะดุ้ง อืมอืม
อืม
แล้วสะดุ้งปึ๊กอย่างเงี้ย
เออ เอพี่ถามนิดนึงดิคือมันเด้งมาที่เครื่องเอกับเครื่องแม่พร้อมกันฮะ
สะดุ้ง ใช่กำลังนั่งคุยกันแล้วก็นั่งโทรศัพท์ตึ้งอย่างเงี้ยแบบทักอย่างเงี้ย
ปึ้ง อ่า ทำไมถึงคิดว่าเป็นเพ่อพ่อที่อยู่ในห้องวะ
ชื่อหนูแป้ง
อืม
คือไปดูโปรไฟล์ไงคะว่าใครคือเราไม่รู้จักแล้วก็ไม่ได้เป็นเพื่อนกันเนี่ย
อ๋อไล่ตามดูแล้วเห็นชื่อพ่ออ๋
แต่ว่ามันมีพ่อเป็นเพื่อน
อืม
พ่อเป็นเพื่อนคือเราเป็นเพื่อนเฟซในเพื่อนพ่อมันจะขึ้นหน้าพ่อค่ะ
อ อ่านึกว่าพ่อมี
อืม
ว่ามีเพื่อนร่วมกัน
คดี
แล้วเขา request มาปะเขา request
เขาตั้งใจแชทมาเลยค่ะ
อ่า
อ๋อเขาตั้ง
อ๋อ
ตั้งใจเลย
ใจ
เขาตั้งใจจะมาหา
อ่า
ตั้งใจให้รู้เลยว่าเขามีตัวตน
เราให้
วาย
อ่า เสร็จปุ๊บไปเข้าไปถามพ่อพ่อสะดุ้ง
อืม
สะดุ้งปึ๊กเลยค่ะแบบพอผมแบบสะดุ้งอย่างเงี้ยแล้วแม่เขาก็แบบ
เออเออเออ
ซึ่ง
รู้แบบปึ๊กๆในใจแล้วว่าวิ
เอ๊ะแปลกๆว่ะ
มีอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ่าใช่
แต่แม่ก็จะเตือนตลอดนะว่าในเฟซเนี่ยเรามีหน้ามีตาหน้าอย่าเที่ยวไปคุยอะไรแบบนี้นะมันไม่ดีนะเนี่ยเดี๋ยวคนไปนินทาอะไรเงี้ย
อืมอืม อืมอืม
ก็พูดในบ้านทุกคนเลยค่ะแต่ว่าพ่อเนี่ยเขาจะเป็นสายแบบธรรมะธรรมโมทำบุญ
ค่ะ
อะไรเงี้ยไม่มีเรื่องแบบนี้เลย
อืม
ค่ะค่ะ
ทีนี้ผ่านไปอาทิตย์หนึ่งอ่ะ
อืม
ผู้หญิงคนเนี้ยเขาก็แชทมาอีกนะคะ
อืม
ค่ะ
แต่แชทมาครั้งเนี้ยคือมีวิดีโอเป็นคลิปของพ่อมาด้วยอะพี่
อืม
เต็มเลยปุ๊บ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 รัวเลยอย่างเงี้ย
คลิปทำอะไร
แล้วเป็นคลิปอะไรอ่ะ
คือเขาถาม
คะ
เขาบอกว่าให้ผู้ชายคนนี้ติดต่อเขาด่วนเลยไม่ติดต่อเขาเป็นอาทิตย์แล้วเนี่ยเขาพูดเนี่ย
ไม่แล้ว
แล้ว
แล้วคลิปมันเกี่ยวกับอะไรคลิปเกี่ยวกับอะไร
คลิปอะไรคลิปอะไรน้องเอคลิปที่ส่งมาเนี่ย
เป็นคลิปที่แบบ ไปในห้องน้ำแล้วมีแบบคล้ายๆไลน์ที่คุยกันแล้วมีผู้หญิงคนนี้อยู่ด้วยเนี่ยแต่ผู้หญิงคนนี้เขาเอาตุ๊กตาปิดหน้าเขาไว้นะคะ
แล้วคุณพ่อทำอะไรอยู่
เข้าไปห้องน้ำแบบ ช่วยตัวเองแบบผู้ชายแบบมีผู้หญิงด้วยเนี่ยพี่ค่ะ
ช่วยตัวเอง โอเคอ่ะ โอเคนางแบล็กเมย์แล้วล่ะ
อ่า แล้วแล้วยังไง
แล้วเขาก็บอกว่า อยากรู้มากกว่านี้ไหมถ้าอยากรู้ก็ บอกให้พ่อรีบติดต่อกลับมาถ้าไม่ติดต่อกลับมาเนี่ย เขาก็จะกระจายคลิปให้ทั่วเลย
เขาเรียกเงินใช่ไหม
ทีนี้เขาก็ ใช่ใช่แล้วหนูก็บอกว่าแบบนี้แบล็กเมลนะพี่ต้องการอะไรอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
อืม
เขาก็เลยพูดมาเลยบอกว่า 50,000แบบลบทุกคลิปอะไรเงี้ยถ้าเกิดไม่โอนมาในตอนนี้ก็คือจะปล่อยเลย
พอเขาบอกมาแบบนี้บอกต้องการ 50,000แล้วยังไงลูก
แล้ว ทีนี้หนูก็เลยตัดสินใจแบบ อุ้ยบอกแม่แล้วเป็นเรื่องใหญ่เพราะยังไงเขาก็ต้องส่งหาแม่อยู่ดีถ้าหนูบอกเขาไปหนูก็คิดเป็นพวกเขาส่งตัวถูกใจมาหาแม่แล้วใช่ปะคะคือ
อ่า
อืม
อ่า
เขาเปิดมาแล้วเนี่ย
ค่ะค่ะ
อืม
ว่าเขามีตัวตนเนี่ย
ค่ะ
ทีเนี้ยหนูก็เลยแล้วพ่อช่วงนั้นอะไม่ไปสวดมนต์เลยนะคะ
อืม
ช่วงอาทิตย์นั้นไม่ไปสวดมนต์เลย
อืม
แล้วทีนี้หนูก็เลย ตัดสินใจคือแบบ คุยกับแม่ดีกว่าเพราะมันเป็นเรื่องปัญหาใหญ่แล้วเกิดแบบส่งหาคนอื่นอย่างเงี้ยแล้วคนอื่นมาบอกเนี่ยมันน่าอายอย่างเงี้ย
อืมอืม
อืม
ก็เลยคุยกับแม่แม่ก็ เรียกพ่อแบบพ่อเขาสะดุ้งอีกเหมือนเดิมเลยค่ะสะดุ้งแบบครั้งนี้สะดุ้งเยอะกว่าเดิมอีก
ค่ะ
ทีนี้ก็เลยเรียกมานั่งคุย
อืม
ค่ะ
แม่ก็แบบโอ้โหบ้านแตกเลยที่จะเลิกเลยอ่ะ
แล้วพ่อยอมรับทุกอย่างที่คุยเซ็กวิดีโอกัน
คุยกัน ยอมรับหมดเลยค่ะแล้วหนูบอกพ่อบอกว่าให้คุยมาเลยพ่อจะได้แบบช่วยแก้ไขปัญหาอะไรเงี้ย
อ่า ให้พ่อเล่าให้หมด
แม่ก็ยิ่งโมโหแต่หนูว่ามันโมโหว่าหนูเป็นมันคือปัญหาไปแล้วเนี่ย
อืม อืมอืมอืม
เราก็ต้องช่วย
อืม
อืม
แก้
อืมอืมอืมถูกแล้วค่ะอ่า
อืมอืมถูกต้อง
แล้วก็แบบส่งมาให้ดูเลยว่าส่งใครมั่งประมาณ20 กว่าคนนะพี่ที่เป็นลูกค้าที่บ้านอะ
อืมอืม
ส่งหมดเลยทั่วหมู่บ้านเลยพี่แล้วหนูก็เลยอยากรู้ว่าเขาส่งจริงหรือเปล่าอ่ะมันมีลูกค้าหนูมาบ้านมีคนหนึ่งอ่ะ
อ๋อหนู
อืม
หนูก็เลยยืมแกล้งโทรศัพท์เขาบอกว่ายืมโทรศัพท์หน่อยยืมเฟซโทรเฟซหน่อยแ
ถาม
อืม
ต่หนูไม่ได้โทรค่ะหนูกดดู
อืม
มันส่งมาจริงๆพี่แต่เขายังไม่ได้อ่านเพราะว่ามันส่งไปตรงคำว่าสแปมอะไรสแปมอะไรตรงเนี้ยค่ะ
อ๋อมันจะเป็นสแปมมันจะไม่ใช่เพื่อน
โอเค จริงเราก็บอกไม่ต้อง
มันจะ
ใช่ใช่ค่ะ
สนใจ
อืม
มันก็
ที่หนูก็เลยโอ้โหตายแล้วไปจริงๆด้วยไปหมดเลยพี่เขาส่งทุกอย่างเลย
เขาส่งเป็นคลิปไหมที่ส่งไปอ่ะ
คือทุก ทั้งคลิปทั้งภาพทั้งแชททุกอย่างเลยพี่
ก็แปลว่าเขาส่งไปแล้ว
เพราะฉะนั้นเงินก็ไม่ต้องไปจ่ายเขาแล้ว
ถูกไหม ใช่นี่ว่า
ใช่ค่ะ
เพราะเขาลงไปแล้ว
ยังไงอย่าให้เงินน้องเอ
อืมตอนนี้ยังไงที่บ้านตกลงกันว่าไงฮะ
ก็ตกลงคือหนูก็บอกไม่ต้องจ่ายถ้าจ่ายเราก็ทำอย่างเงี้ยอยู่เงี้ยก็คือ
ใช่เขาก็
ใช่
เรียกเราอยู่อย่างเงี้ย
ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆแหละใช่ถูกต้อง
ก็ไม่หยุดก็ไม่หยุด
แต่แม่อ่ะคือแบบ
เครียด
แม่พ่อ
อาย
เครียด
เขาก็ยังทำใจได้แต่แม่สภาพจิตใจแย่มากเลยเหมือนเขาแบบ
ใช่ใช่ชัวร์แหละ
อายใช่ไหมล่ะ
อืมอืม
เขาเป็นคนแบบยังไงอ่ะเขาเป็นคนแบบคล้ายๆหัวหน้าครอบครัวที่เขาอยู่เบื้องหลังการทำเงินทุกอย่างด้วยแล้วเขาก็แบบ ยังไงอะมีแบบสร้างหน้าตามาอย่างเงี้ย
คือบ้านหนูมีหน้ามีตาในชุมชนใช่ไหมใช่ไหมคะหมายถึงว่า
พอสมควรนะคะแบบคนเขาเอ่ยชื่อไปก็รู้จักกันทั้งอำเภออะ
อืมอ่า
อืม
น้องเอจะปรึกษาอะไรคะถ้าเรื่องอย่างนี้
แม่ ก็ปรึกษาแบบหนูจะพูดยังไงกับแม่ดีหนูพูดไม่รู้จะพูดยังไงแล้วหนูก็บอกว่าแม่แบบ เราเป็นปัญหาครอบครัวเราต้องช่วยกันแก้ไขปัญหาเพราะว่าอย่างพ่อเนี่ยเขาน่าอายกว่าเราอีกแต่เราก็อายแต่ว่าเรื่องมันเกิดไปแล้วอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบ
อืม
อืม
ทำใจหนูก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วก็แบบมาปรึกษาพี่แล้วก็ อยากจะให้เป็นอุทาหรณ์กับคนที่แบบ
อันนี้ดีใช่
วัยแบบเนี้ย
อืมอืม
ใช่
ให้ระวังอย่าให้ดูโปรไฟล์ให้ดีก่อนหรือไม่ก็อย่าไปแชทดีกว่าอย่างเงี้ย
อืมอืม
อ่ะถามใครก่อนดีครับเอ
พี่เติ้ลพี่เผือกแล้วก็พี่ต้นหอม
พี่
พี่เติ้ลก่อนเลยลูก
จับหน้าผากแล้วโอเค
อืม
พี่เข้าใจความรู้สึกคุณแม่น้องเอนะ
อืม
คือ
ค่ะ
และเข้าใจความรู้สึกคุณพ่อน้องเอด้วยก็คือคุณพ่อท่านอ่ะก็แน่นอนว่าท่านก็มีส่วนผิดที่ท่านเหมือนไม่ยับยั้งชั่งใจอะไรเงี้ยแต่ในอีกมุมหนึ่งคือท่านก็เป็นเหยื่อนะเอเพราะว่า เหมือนอีเนี่ยอีมิจฉาชีพเนี่ยนางมันตั้งใจอ่ะมันตั้งใจที่จะหลอก
อืม
ค่ะ
ให้คนแก่ที่นางหลอกว่าด้วยความสวยของมันอะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าเขายับยั้งใจไม่ได้เหมือนแบบเขาก็ไม่คิดว่าเฮ้ยการที่กูทำแค่นั้นช่วยตัวเองกับคลิปสุดท้ายมันจะมาตลบหลังเบอร์นี้อะไรเงี้ยน้องเอ
ค่ะ
อืม
เขาก็เป็นเหยื่อแต่ว่าแน่นอนคือเขาก็
ค่ะ
เขาแบบเหมือนเขายับยั้งไม่ได้แต่ว่า เหตุการณ์เนี้ยพี่ว่ามันก็หนักหนามาก มากแหละแต่ว่าในมุมคุณเออ่ะ ก็อาจจะต้องค่อยๆแหละน้องเอเพราะว่าตัวคุณแม่เองอ่ะพี่ว่าในมุมเนี้ยคนที่เป็นผัวเมียกันมาแล้วมาเจอว่าผัวทำแบบเนี้ย ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะ
เรื่องใหญ่มาก
ใช่มันก็เหมือนว่าอ่ะก็แอบนอกใจกูน่ะ
อืม
ไปคุยกับเด็กผู้หญิงอ่ะแล้วมึงยังปล่อยให้ตัวเองไปช่วยตัวเองโดนอัดคลิปมาอีกอย่างเงี้ย
อืม
เออพี่ว่า เอก็ต้องเข้าใจคุณแม่ด้วยแหละสำหรับพี่เอต้องให้เวลาทั้งคู่ที่เขาจะเยียวยาตัวเองเลยอะซึ่งพี่ว่าถ้าเขารักกันมากพอสุดท้ายนะตอนนี้มันเป็นอารมณ์อะ ถ้าฝั่งคุณแม่นะมันเป็นอารมณ์ที่เขาโกรธเขาอับอายเขาอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายถ้าเขารักกันอะ มันก็จะเป็นอุบัติเหตุหนึ่งของชีวิตที่แบบ เกิดขึ้นแล้วเดี๋ยวมันจะต้องผ่านไปแหละเอ
ค่ะ
อ่ะโอเคค่ะคนต่อไปค่ะ
ครับ เรื่องพ่อถ้ามีอะไรเกิดขึ้นให้โบยตัดต่อไปเลยฮะ บอกไปเลยตัดต่อโหตัดต่อ
อืมไม่จริง
ค่ะ
อืม
เดี๋ยวนี้เอาหน้าใครแปะใครก็ได้เยอะแยะไปหมดนะแล้วก็ ตัดต่อมันเป็นข้ออ้างง่ายๆของเวลามีใครมีคลิปหลุดแล้วก็ไม่รู้จะแก้ตัวว่าอะไรอ่ะเขายังตอบตัดต่อกันเยอะแยะทั้งบ้านทั้งเมืองเลยเอ
หนู หนูพ่อเขาก็บอกแม่แบบเนี้ยบอกว่า
เออ
ก็บอกเขาว่าตัดต่อไปอะไรอย่างเงี้ย
เอาตัดต่อโอ้ย ไร้สาระอืม
แล้วแม่บอกว่า ตัดต่ออะไรมึงใส่แว่นแบบนั้นถังน้ำก็แบบนั้น
โอ้ยมันตัดได้เยอะเลยแม่เอไปหาพวกคลิปตัดต่ออะให้แม่ดูเป็นตัวอย่างว่าเออเรื่องนี้เป็นเรื่องปลายทางนะแต่ว่า
อะไรอย่างเงี้ยเขาแบบ เขา
สิ่งที่จะเคลียร์กับแม่
ใช่ค่ะ
คือเอเองก็ต้องยอมรับก่อนตอนนี้เอคือตัวประสานละ คนเดียวละที่จะประสานได้
ค่ะ ค่ะ
เอต้องเข้าใจทั้งสองฝั่ง พ่อเนี่ยถือว่าเป็น ใช้คำว่าอุบัติเหตุของเติ้ลก็ได้แต่มันเป็นอุบัติเหตุที่เกิด จาก ความผิดพลาด ของพ่อเองด้วยแหละพ่อก็มีความผิดในส่วนนี้ที่ยับยั้งชั่งใจไม่ไหวถ้าครั้งนี้คือความผิดครั้งเดียวของพ่อตั้งแต่มีเอมา29ปีตั้งแต่รู้จักกับแม่มาแล้วนี่คือความผิดพลาดครั้งหนึ่งที่เขาตกเป็นเหยื่อจริงๆด้วย ความพุ่งพล่านอะไรสักอย่างก็แล้วแต่เถอะ สิ่งหนึ่งที่จะเกิดคือต้องยอมรับว่าพ่อจะมีแผลเนี้ยติดตัวไปตลอดละหลังจากเนี้ยไอ้ความผิดครั้ง
ครั้งที่สองนะคะพี่เผือก
อะ
แล้วครั้งแรกอะ
ครั้งที่สองค่ะ
แล้วครั้งก่อนนี้เกี่ยวกับอะไร
ครั้งแรกตอนที่เขาแบบ ประมาณ20 ปีที่แล้ว
โดนแบล็กเมย์ป่ะอ๋ออันนั้นเป็นเรื่องชู้สาวใช่ไหมถูกไหม
อ๋อนั่นคือเรื่องชู้สาวใช่ไหม
โอเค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  โอเค
ตกใจ
แม่เขาขุดมาหมดเลย
พ่อ เอาตายแล้วพ่อมีอีกแผลนึงด้วยกูเตรียมไว้แผลเดียวด้วย
มี
เอาเป็นว่านี่คือแผลที่สองแล้วนะ ที่พ่อมีอยู่
เออ
ชิบหายแล้ว
ก็
ค่ะ
ทีนี้ เป็นสิทธิ์ของแม่แล้วไหละ พี่เปลี่ยนละ คือตอนแรกอ่ะพี่อยากจะให้บอกแม่ว่า
กลับลำเลย
ถ้านี่คืออุบัติเหตุที่ทำให้พ่อมีตำหนิมีแผลนี้ แม่อยากจะให้โอกาสคนที่มีแผลตรงเนี้ยแผลใหญ่เนี่ยจะเห็นกันไปตลอดกาลเนี่ยแม่จะอยากอยู่กับคนที่มีแผลนี้ไหม แต่ที่นี้มันเป็นแผลที่สองแต่มันก็ห่างมา20ปีแล้วเนาะแล้วคราวนี้มันก็ไม่พี่ว่าไม่ได้
ค่ะ
จะมองว่ามันชู้สาวไหมในสำหรับคนที่ไม่ชอบเรื่องนี้มากๆก็อาจจะมองว่าเรื่องชู้สาวได้หรือสำหรับบางคนก็อาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องของการตกเป็นเหยื่อ ความเลี่ยนงุ่นของคนน่ะมันจะให้ใช้คำว่าอะไรวะใช่ไหมความต้องการทางเพศที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้กับคนทุกคนทุกวัยทุกเวลาถ้าเราไม่ยับยั้งชั่งใจมันหรือทำไม่มากพอ ถ้านี่คือแผลที่สองเออาจจะต้องเข้าใจแม่มากขึ้น เพราะฉะนั้น ให้ สิทธิ์ของแม่ในการตัดสินใจครับพี่เปลี่ยนละเพราะว่า แม่โดนมาสองดอกละ
อันนี้เห็นใจฝั่งคุณแม่
เห็นใจแม่เยอะ
เดี๋ยวหนูเปิดให้แม่ฟัง
เอาละ
ๆพี่เบรกโอ้แม่ผมเบรกตัวโก่งเลยพอรู้ว่าแผลที่สองอะแม่ งั้นแม่ก็หายใจลึกๆแม่คราวนี้มันอุบัติเหตุมากกว่าคราวแรกแม่นะอันนี้จากมุมเผือกน้ำเผือกเป็นผู้ชายเหมือนกันแต่เข้าใจแม่นะผมให้สิทธิ์แม่เลย อ่ะ ไปต้นหอม
อันนี้
ค่ะขอบคุณค่ะ
จะพูดว่าถ้าแม่เลือกอยู่แล้ว
อ่าจะยังไงต่อนะ
จะพูดในมุมดีๆ เพื่อให้แม่จะลงใจได้อยู่กับพ่ออย่างมีความสุข
ค่ะ
ในกรณีถ้าแม่ไม่เลิกนะคะ
แม่ไม่เลิก ช่วยหน่อยเว้ย
เพราะว่าอยู่กันมานานแล้ว แล้วก็ไอ้คดี เก่ากับคดีใหม่อ่ะมันค่อนข้างทิ้งห่างกัน 20
20 ปีนะ
อืม
ปีเอา
อืมอืม
อืม
จริงๆนะคะ
อืม
อืม
มันเป็นบทเรียนที่ยิ่งใหญ่สำหรับพ่อ แต่ข้อดีคือไอ้ความรู้เท่าไม่ถึงการของพ่อเนี่ย ไม่ส่งผลกระทบให้ใครเป็นอะไร
อืม
ค่ะ
ไม่มีใครเจ็บป่วยหรือเสียชีวิต
อืม
นะคะ กับความไม่รู้เท่าถึงความรู้เท่าไม่ถึงการของพ่อในครั้งนี้แล้วก็ ไอสิ่งที่มิจฉาชีพที่เขาเข้ามาเนี่ยเขารู้จุดอ่อนของคนวัยนี้อยู่แล้วค่ะ
อืม
วัน
ค่ะ
ผู้ชายเนี่ยมันจะมีความเป็นชายแบบตั้งแต่หนุ่มยันแก่แหละค่ะ
อืม
เขาเคยแข็งแรงเขาเคยเป็นผู้นำเขาเคยเป็นคนมีเสน่ห์เขาเคยเร่าร้อนหรืออะไรก็ตามวันหนึ่งที่เวลาที่มันผ่านไปอ่ะมันโรยลาถูกไหมคะแล้วมี
ค่ะ
อีมิจฉาชีพที่มันรู้จุดเลยอ่ะ ว่า
ไป
เออ
ผู้ชายก็ต้องการความภูมิใจตรงเนี้ย
จุดไฟ ไปจุดไฟ
อ่า
ก็เลยเข้า
จุดไฟ จุดไฟในตัว
มาตรงนี้ทำให้พ่อเนี่ยเขารู้สึกว่าเฮ้ยความภูมิใจกูได้กลับมาอีกครั้งนึง
อ่า เออ
แล้วก็อย่างน้อยเนี่ยกูไม่ได้ไปมีเซ็กกับเขามันไม่น่าจะเสีย
อืม
อ่า
หายอะไร พ่อ
ใช่ใช่ค่ะพ่อบอก
อืม
ก็รู้สึกว่ากูแค่ได้ความภูมิใจเล็กๆน้อยๆกับเรื่องพวกนี้โดยที่พ่อเนี่ยไม่รู้เลยว่า เขาเจอกับมิจฉาชีพเขากำลังตกเป็นเหยื่ออยู่
ใช่ ใช่
แล้วเท่าที่เราฟังมาเนี่ย พ่อเนี่ยเป็นคนที่อยู่ใต้อานัตแม่เหมือนกันนะถ้าแม่เรียกแล้วสะดุ้งเนี่ย ถ้าแม่เรียกแล้วสะดุ้งเนี่ยเขาเป็นคนที่ มีความเกรงใจและกลัวแม่อยู่เป็นนายๆอยู่แล้ว
เขาบอกเขายอมรับทุกอย่างอ่ะใช่ไหมใช่ไหมเอก็บอกอยู่
ใช่ค่ะ
แล้วทีนี้เนี่ยพี่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับพ่อเนี่ยมันจะทำให้พ่อรู้สึกจากที่คิดว่ากูกำลังจะได้ภูมิใจกับความเป็นหนุ่มเนี่ยมันกลายเป็นกูต้องยอมรับความจริงแล้วล่ะ
อืม อืม
ว่ามันเลยวัยพวกนี้แล้วทำให้เขาเนี่ยได้ตกเป็นเหยื่อพี่ว่ามีโอกาสที่พ่อจะสำนึกจริงๆแล้วไม่กล้าทำเรื่องนี้อีก
อืม อืม
นับจากเนี้ยอาจจะสวดมนต์เข้าวัดทุกวันเลยเพราะว่าช่วงนั้นน่ะห่างวัดไง
ค่ะ
อืมนี่แหละ
ห่างวัด
นี่แหละ พระท่านลงโทษไง
ใช่ค่ะแม่นี่คือแบบ
อืม
พ่อจะชวนแม่ไปทำบุญเนี่ยค่ะทำบุญสร้างห้องน้ำแม่ก็นิ่งยังไม่
ห้องน้ำอีกแล้วพ่อเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นภาพมันขึ้นมาไปศาลาไปกระเบื้องไปอะไรอย่างนี้พ่อ
เออ
แม่
หลังคาโบสถ์
จริงว่ะ
สะเทือนใจนะแม่สะเทือนใจนิด
เอออันนี้จริงว่ะ
หยุดทุกอย่างเกี่ยวกับห้องน้ำ
นึง ห้องน้ำ
เออจริงว่ะ
ช่วงนี้จะอาบน้ำหรืออะไรถ้าไปนอกบ้านได้ไปเลย
อย่าเติมเชื้อให้แบบชาวบ้านนางเมาส์กันอ่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วก็หอมเชื่อว่าคุณแม่น่าจะฟังอยู่เพราะว่าเออะ
จะเปิด
จะเปิดจะเปิด
บอกว่าคุณ
ให้คุณแม่ฟัง
อืม
แม่เป็นคนให้โทรมาในรายการถูกไหมคะ
อืม
อืม
ค่ะเขาบอกว่าเวลาฟังพี่ต้นหอมแบบนี่มันต้องเป็นแบบนี้ผู้หญิงไม่ต้องมีผัวอย่างเงี้ยเขาชอบพูดแบบ เขา
อย่าให้ลูกเป็นแบบอย่าให้เอ
ผัวไม่ดีก็ไม่ต้อง
นี่ไง
เป็นแบบต้นหอม
เอา แบบ
แม่ หนูก็อยากมีผัวแล้วแต่หนูหาไม่ได้ ไม่ใช่ว่าไม่อยากไม่ใช่ว่าปากเก่งไปอย่างนั้นอะไรเงี้ยคืออยากมี แล้วก็งานท้ายนี้ขอบคุณคุณแม่นะคะที่นำเรื่องส่วนตัวออกมาเปิดเผยให้เป็นอุทาหรณ์
เออ อืม อืม
หอมเชื่อว่าเรื่องนี้มีประโยชน์จริงๆนะ
มีประโยชน์จริงๆอันนี้มีประโยชน์มากเลยจริง
มีประโยชน์จริงๆกับคนที่กำลังอ่อนแอทางด้านความรู้สึก
ๆอืม
แล้วมิจฉาชีพพวกนี้ฉลาดค่ะ
ค่ะ
อืม
เขารู้ว่าเขาควรจะต้องเข้าหาคนวัยไหนด้วยเรื่อง
ใช่ไหม
ใช่ใช่
อะไร
อืม
ใช่ใช่
นะคะ
ค่ะ
อืม
ก็คุณแม่ขามันถือซะว่านี่เป็นสิ่งที่คุณแม่ได้ทำบุญ
อืม
มันเกิดขึ้นแล้ว
ค่ะ
อืม
ก็ มันอยู่ในช่วงของการแก้ไขเรายังคงต้องใช้ชีวิตอยู่ในโลกปัจจุบันขอให้คุณแม่แข็งแรงเร็ว
อืม
ค่
ๆนะค
ค
ะ
ะ
รับ
พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ